สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราพามาชมรถติดหน่อยฮะ ติดนิดเดียวครับ ไม่ได้แต่ขึ้นไม่ได้นะ อากาศนี่ดีมากเลย เมื่อเช้าก็เห็นเขาไปลากรถพ่อช่างจีมานะ ติดอยู่นิดเดียวครับเมื่อกี้ คันหนึ่งตกข้างทางอีกคันนะ รถไถนี่จมที่สวน เรามาคนเดียวครับวันนี้ <laughs> โหดินแถวนี้ก็ไม่แฉะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือน ที่สวนนั่นนะ
แต่ว่าห้ามหลอกเขาไม่ให้ถอนแล้ว
ฮะ เป็นยัง
ราคากันไม่ได้ แต่เราเนี่ยโอนยังไงโอนไม่เป็น ดีไม่ให้กันเขาให้เขา650ทั้งรถไถทั้งรถขน ต่อกัน เขา
ฮะตกน่ะ ไม่มีทางเข้าอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บาเลย ตัวสับตกเบิด เดี๋ยวพังหมดครับ โทรศัพท์ปล่อยเน็ตนะ นานี่ใครลงนี่ไม่เหลือ ยิ่งเดี๋ยวผ่านถอนมันด้วยนะ มันติดง่ายครับ เดี๋ยวรอชมครับ เนี่ยครับ คนเดินยังไม่ได้เลย น้ำมันอยู่ข้างล่างแล้วครับเมื่อเช้าก็เป็นอย่างนี้นะครับพ่อรถพ่อช่างเจก็สไตล์นี่แหละติดที่ติดนะ ต้องลากข้างนอกเลย ปีนี้นี่ฝนดีนะครับ ดีมากเลยลูกข้าวตรงนี้นะอิ่มตอน ผมมาถ่ายว่าขี้เหร่มากเลย พอนี้อ่อเหรอ ไม่ต่อยไม่ต่อยอีกนิดเดียวเอง
มีแต่ช่วยจับเตือนอยู่ ไม่เข้ามัดสุดท้าย
ถ้าไม่ได้ก็ต้องถอดพานเลยเนี่ย สละก่อน
กันมันก็ลืม
มีน็อตล็อก
อืม
หลักข้างนอกมันมีแรงอยู่
มันคุยเขาทางบองยังไงคุยจัดยังไง
พอบอ
นี่เตะนี่กู
เราลงคลิปรถไถไปเมื่อกี้เอง ลงอีกแล้ว
พอเจ้าบาดาลนะมันจะ
มีอะไรเสียบไหม มีเหล็กเสียบไหม
น่าจะอยู่
ไม่อยู่รุ่น
เดี๋ยวให้เขาดึงดูก่อน อยู่แล้ว โอ้ลึกอ่ะมันนึกนี่
โน่คือธรรมดาเว้ย
หายแล้วละ
ได้เจน
ถ้าไม่ได้จะต้องผาออกเลยก่อน ต้องสละนิดนึง
โอ้ ลงมาเจ้าเจ้าไว้
เข็นด้วยเข็นด้วย อ้าวพนักงาน <laughs> เรามาคนเดียวครับวันนี้ <laughs> ฝนตกทุกวันเลยแถวนี้ ดอกเกียร์ฮาเด้อ รถไทยไม่ดอกเกียร์ซีดอกเกียร์ฮา เยอะเยอะ แม่ต้องโยกรอยเตี้ยนรถไถ รถนุ่งเลย
นายเบรกร้อยบ้าง
ยกเวลบานเลยเนาะ ยก บานดิ โอ้รถมันขึ้นแล้วแต่ผานเนี่ยมันติดผานเนี่ยแล้ว ไอ้เลย นั่นแล้ว นี่ผานมันถอนมันไปตลอดเลย แต่ถ้าดึงตรงเนี่ยมันขึ้นยังไงก็ขึ้นครับแต่รถเข้ามาไม่ได้นะ อันนี้มันจะตัดร่องเลี้ยวตัดร่องเนี่ยมันยากอยู่แล้ว
ลวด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 
เอาลังลากดีกว่าครับมีแรงกว่า หน้าไปนี่ไม่มีแรง
ฮะ
ยิงมาเลย
เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งก่อน
ไม่ได้หรอก รถบิดมูลรถบิดสราพอ
ตีรถวิสรา
ฮะ เดี๋ยวลมมด เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้ยดอกพี่ครับจอดตรงนี้ได้
เอาอีกรอบหนึ่งนี่
ลองดูอีกรอบ
เอาจัดไป
โยงโยงแบงกรอยมาโอเวเมียงกลางจึง โอ้ตัวนี้ก็เปลงเลยครับ นี่ ตัดนี่ใส่ใหม่ มาเลื่อนมามันไม่อยู่ข้างนะฮะ ถ้าอยากขึ้นนี่ถอดผาเลยครับขึ้นเลย 100% ยังไงก็ขึ้น ฮะ พาลก็จะบ้านดอกเอ้ย พาหลังอ่ะ พาลังไปตะกร้อได้เนอะ เนี่ยมันจมลึกครับ ยกสุดแล้วมันก็ได้แค่นี้แหละ น้ำมันยิ่งจะออกนะถ้าไว้นาน
ไม่ใจจริงอยู่ยาก
โอ้จมมิด ขาคนนะ
ข้างใน
เนี่ยผารุ่นนี้ครับข้อเสียเลยนะเฮ้ น็อตจะ ขันไม่อยู่ไม่ค่อยอยู่นะ ทั้งเพิ่มอ่ะไตรติดนี่ พอเราเตือนได้จับได้กอตร ที่มันโยกไปโยกมาเนี่ยผาเนี่ยตัวเนี้ย ก็เสียมันเลยครับรุ่นนี้ มันจะโยกขึ้นโยกลงได้นะ
ถอดขาแล้ว ยกขึ้นมา
ไม่ได้ 100% แน่นอนถ้ามัดได้
ร้าน100%ไหมจาน ขึ้นไหม เอาผ่านออกเลยขึ้นไหม
ขึ้นเลย 100%
ขึ้นเลยเนาะ ของคุณจานยังขึ้นตอนนั้นเนาะ ขาต่อตรงของตะเพื่อน
เอา
แล้วก็
เตเวเจพาลมันดอกพาลจะใช้บ้านแต่บัน
นัดออกว่าจะขึ้นนะครับเดี๋ยวมาติดตามครับ
ขึ้น 100%
ไปยังไงก็
ได้จะแค่รุ่นนี้ให้น้องตะดะเดี๋ยวนะ พนักงานนะ ตอนกัดเดิมมันเดิมมันปีปูปีปูเตร
เอ๊ะกินหากินเจ้าน้ำเนาะ
<laughs> เตะตอนเดิมมันปีปูปีปูเตรเนี่ยกัดเดิม
ก็บอกว่าถอนจากนี้ขึ้นไป
โยบ้านจะดอกมา
อ๋อ
พอ นู้มละลี
พบกับจานโต๊ดครับ
นอน
วันนี้จานโต๊ดมาปลูก เนี่ย
ตอนนั้นมาดอย
พิเศษครับด้วยสเตย์ครับ
เอา
โอ้ดู
เยอะเยอะ ฮะ
มาลีลิเกเลย
พอพอพอ พอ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  ถ้าเซไม่ขาดก่อนมันก็ขึ้นอยู่ โอ้หลายนาทีเกินแล้ว เอาพอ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  บ้าน 100% ต่อพาเลย มันติดผาแล้วครับ ต้องสละอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะ ถ้าไม่สละก็ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เย้